ที่ได้มาชุมนุมพร้อมกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ เพื่อถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท อันเป็นวาระสำคัญยิ่งของปวงชนชาวไทย ในวันที่ 28 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันสำคัญยิ่งของปวงชนชาวไทย ที่จะได้แสดงความจงรักภักดีและเทิดพระเกียรติคุณใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ซึ่งเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย พระราชกรณียกิจนานาประการ ที่ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะบำเพ็ญอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ล้วนเป็นไปเพื่อบรรเทาทุกข์และพระราชทานความร่มเย็นเป็นสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาคุณที่ทรงปฏิบัติอย่างมากมาย ล้วนจารึกอยู่ในหัวใจของปวงข้าพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์นิกรตลอดไป ในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญของประชาชนชาวไทยวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำคณะครูนักเรียนและบุคลากร โรงเรียนบ้านปรือวายใหญ่ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ด้วยเดชานุภาพแห่งพระศรีรัตนตรัยอันประเสริฐสุข และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลตลอดจนทั้งอำนาจแห่งพระสยามเทวาธิราช โปรดดลบันดาลอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้เจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระบารมีแผ่ไพศาลเป็นมิ่งขวัญดุจดวงพระประทีปปกเกล้าคุ้มเกศเหล่าพระสงฆ์นิกรตลอดกาลและนานเทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ยันโตโพธิยาโมเลสักยา นันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโห ตุชยาสุชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาภาปาโต ปะโม ทติสุนังคาตังสุมังคาลังสุปปาตังสุ สุขโนสุขโหโต สัสสุ ทังธรรมจาริสุปทังขินังปทังขินังมโนกัมมังปณิทิเต ปทังขินังปทังขินัง กัตวา ละทันตเท ปทังขิเน